อะไรเนี่ย นี่ถึงขั้นหูแว่วเห็นภาพหลอนขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เฮ้ย บ้าบอจริงเชียวตัวเรานี่ อะไรกันวะเนี่ย ภาพหลอนหูแว่ว นี่สรุปเรามีร่างเนื้อมีตัวตนจริงๆหรือเปล่านะ หรือเราเป็นแค่วิญญาณกันนะ ในตู้เย็นมีแต่น้ำเปล่าขอโทษนะคะ พอดีของหมดตู้วันนี้พอดี
คราวนี้ตัวจริงสินะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ พี่แค่แวะมาหาเราเฉยๆเอง
สรุปเรามีร่างเนื้อจริงๆสินะ
เอาแบบนั้นก็ได้ ว่าแต่พี่มีอะไรเหรอ ความจริงก็ไม่มีอะไรมากหรอก พี่แค่อยากเจอหน้าเราก่อนไปทำงานไม่ได้หรอคะ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ซะหน่อย แล้วนี่พี่ได้มารบกวนอะไรเราหรือเปล่าคะ ก็ไม่ได้รบกวนอะไรหรอก กี้แค่ทำหกสูงอย่างเดียวนะ เออ ดีจังเลยนะ อะไรกันน่ะ ฝึกการทรงตัวหรือฝึกกำลังแขนอยู่กันนะ แล้วนี่พี่จะออกไปทำงานกี่โมงเหรอ เดี๋ยววันนี้สัก 5:30ก็ต้องออกแล้วล่ะ พอดีวงนัดให้ไปซ้อมกันเล่น เดี๋ยววันนี้สัก 5:30ก็ต้องออกแล้วล่ะ พอดีวงนัดให้ไปซ้อมกันก่อนเล่นด้วยวันนี้ แล้วเวลาที่พี่เริ่มทำงานจริงๆมันกี่โมงเหรอ เลิกงานด้วย วันนี้เริ่มเล่นตอน 4 ทุ่มน่ะ ส่วนเลิกก็ประมาณเที่ยงคืนอะไรแบบนั้น ถามทำไมเหรอคะ กี้ก็แค่ถามเพราะเป็นห่วงพี่เท่านั้นแหละ เห็นส่วนใหญ่พี่กลับดึกตลอดเลย ถึงจะรู้ว่าพี่ดูแลตัวเองได้แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะ ยังไงถ้าพี่กลับถึงห้องแล้วก็อย่าลืมไลน์มาบอกแล้วกัน ถ้างั้นเปลี่ยนจากไลน์มาบอกให้เป็นมาเคาะห้องบอกเลยไหมคะ ว่าไง ฮะ ไม่ต้องเลยนะ คราวนี้กี้จะไม่ลุกขึ้นมาเปิดประตูให้พี่อีกแล้ว
โอ๊ยยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว
ว่ามา ถ้าพี่เป็นผู้ชายมันจะดีกว่าหรือเปล่า แบบนั้นน้องกี้จะได้ไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงตอนที่พี่กลับดึกๆ ไม่คิดแบบนั้นเหรอคะ คิดอะไรแบบนั้น ต่อให้พี่เป็นผู้ชาย ถ้าพี่กลับดึกกี้ก็จะเป็นห่วงพี่อยู่ดี ต่อให้เป็นผู้ชายก็มีเรื่องให้น่าระวังตัวเหมือนกันนั่นแหละ เพราะงั้นอย่าพูดแบบนี้อีกเลยนะ อย่าพูดเหมือนว่าที่พี่เป็นแบบนี้มันไม่ดีเลย พี่นะเป็นพี่แบบนี้ดีที่สุดแล้วนะ จำได้แล้วว่าอะไรที่ทำให้น้องกี้พิเศษกว่าคนอื่น เรานี่น่ารักจังเลยนะ มานี่มาขอกอดหน่อย แค่กอดอย่างเดียวแน่นะ หรือทำอย่างอื่นด้วยได้ ลองทำสิ จะทุบให้ แค่กอดก็กอดค่ะ มันคือการที่เราเห็นคนเป็นคนเท่ากันโดยไม่มีการแบ่งแยกอะไรเลย กับพี่ไม้จะเอาไงดีนะ แต่พี่ไม้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย ถ้าอย่างนั้นเราก็รออีกหน่อยดีกว่า เรานี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆ